เรามักจะคิดกันว่าโลกใบนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์เราเอง แต่ทุกครั้งที่ฟ้าผ่าลงกลางเมือง คลื่นซัดเข้าใส่ชายฝั่ง หรือภูเขาทั้งลูกพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตาเรา โลกจะเตือนเราทันทีว่า ใครกันแน่ที่มีอำนาจเหนือกว่าอย่างแท้จริง และนี่คือ 30 เหตุการณ์จริงจากทั่วโลก ที่จะเผยให้คุณเห็นพลังแท้จริงของธรรมชาติ พลังที่ไม่มีใครหน้าไหนสามารถหยุดยั้งมันได้เลยครับ ฝนตกหนักไม่หยุดทั้งวันทั้งคืน แม่น้ำในเมืองคุลลูในประเทศอินเดีย เอ่อล้นออกมา กลืนทั้งบ้านทั้งถนนหายไปต่อหน้าต่อตา ภาพจากวันนั้นถูกแชร์กันไปทั่วโลกเลยครับ เพราะมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่า ไม่ว่าเราจะสร้างอะไรขนาดไหน ก็ยังใหญ่ไม่พอจะหยุดธรรมชาติได้ คลื่นที่ซัดเข้ามาในวันนั้นสูงเกือบ 4 เมตร ซัดเรือสปีดโบ๊ทกลางอ่าวภูเก็ต จนมันแทบจะพลิกคว่ำเลยทีเดียว เราเห็นนักท่องเที่ยวหลายคนต้องรีบสวมชูชีพและจับเชือกไว้แน่น ขณะที่เรือส่ายไปมาอย่างหนักท่ามกลางลมพายุ คลิปวิดีโอที่เราเห็นนี่แหละครับ มันคือบทเรียนสำคัญที่ย้ำเตือนเราว่า ทะเลไทยเองก็ไม่ต่างอะไรจากมหาสมุทรที่พร้อมจะดุร้ายได้ทุกเมื่อ บนถนนสายหลักในตุรกี ลองนึกภาพดูครับ คนขับรถหลายสิบชีวิตต้องรีบจอดรถกลางทาง เมื่อเจอเม็ดน้ำแข็งขนาดใหญ่เท่าลูกมะนาว ร่วงลงมาจากฟ้าอย่างไม่ลืมหูลืมตา เสียงที่กระแทกลงบนหลังคา มันดังก้องเหมือนปืนกลกำลังยิงใส่เลยครับ รถที่เสียหายยังซ่อมใหม่ได้ แต่ถ้าคุณอยู่กลางแจ้งในวันนั้น คงไม่มีใครลืมเสียงที่น่ากลัวนั้นไปได้ตลอดชีวิตแน่นอน มันไม่ใช่เรื่องของพายุ ไม่ใช่ฝนหนัก แต่สิ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนกันถึง 6 ครั้ง บนสะพานใกล้ทะเลสาบ กลับกลายเป็นหมอกที่หนาทึบ จนมองไม่เห็นอะไรเลยครับ ระยะมองเห็นในตอนนั้นเหลือไม่ถึง 500 เมตร ทุกอย่างเงียบสงัด จนคุณได้ยินแค่เสียงเบรกที่ลากยาว และเสียงการกระแทกครั้งแล้วครั้งเล่า โชคดีอย่างยิ่งที่ไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในไม่กี่วินาทีเท่านั้น บ้านที่ดูแข็งแรงมั่นคงหลังนั้น พังครืนลงมาทั้งหลัง กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้ทุกช็อต ขณะที่มวลดินทั้งภูเขากำลังเคลื่อนตัวลงมาอย่างช้าๆ แต่มีพลังมหาศาล ก่อนที่จะกลืนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดไว้ใต้ดิน ไม่มีอะไรเลยที่สามารถหยุดมันได้ นอกจากคุณจะต้องหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่านั้นเอง แรงสั่นสะเทือนระดับ 5.9 นั้นทำให้ทุกสิ่งสั่นไหวเหมือนเราอยู่ท่ามกลางคลื่นทะเล ถึงแม้จะอยู่ห่างจากศูนย์กลางของแผ่นดินไหวหลายร้อยกิโลเมตร แต่แรงกระแทกก็ยังทำให้ทั้งสัตว์เลี้ยงและผู้คนทั้งเมืองต่างตื่นตระหนกกันไปหมด นี่คือคำเตือนที่ชัดเจนที่สุดว่าผืนดินที่เรายืนอยู่นั้นไม่ได้มั่นคงอย่างที่เราคิดเสมอไปครับ
Dak lang, sunod. Tago lang na kilid lang diyan lang.
ฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งคืนทำให้ภูเขาในหมู่บ้านพาทานิเคทรุดตัวลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว มันกลืนทั้งถนนและรถยนต์ที่จอดอยู่ทั้งสายหายไปในพริบตา หน่วยกู้ภัยต้องระดมเครื่องจักรหนักเข้าพื้นที่ทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อที่จะเปิดเส้นทางให้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง และนั่นแหละครับ คือค่าที่เราต้องจ่ายคืนให้กับธรรมชาติ เมื่อเราลืมไปว่าภูเขาลูกนี้มันยังมีชีวิตและมีพลังของมันอยู่
सब गया नीचे। अरे बाप रे।
กล้องจับภาพพายุหมุนขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้เมืองดอชซิตี้ได้อย่างชัดเจน มันดูเหมือนยักษ์สีเทามหึมาที่ค่อยๆเติบโตขึ้นมาจากพื้นดิน แล้วหมุนวนกลืนทุกอย่างที่ขวางหน้าเอาไว้ หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างบอกตรงกันว่า เสียงของมันคล้ายกับหัวรถจักรไอน้ำดังลั่นไปทั่วทั้งทุ่งเลยทีเดียว คลื่นสูงลูกแล้วลูกเล่าซัดเข้าใส่เรือสินค้าลำนี้อย่างจัง จนเรือเอียงกระแทกเกือบจะพลิกคว่ำลูกเรือหลายคนถึงกับต้องร้องออกมาด้วยความตกใจ เมื่อเรือยักษ์ขนาดมหึมาโคลงตัวอย่างน่ากลัวอยู่กลางทะเลเปิด ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น จากภาพที่ดูสงบเงียบก็กลับกลายเป็นความโกลาหลวุ่นวายที่ไม่มีใครลืมได้เลยครับ ชายคนหนึ่งในแอฟริกาใต้บันทึกวิดีโอคลื่นทะเลที่ค่อยๆเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็ซัดเข้าใส่ชายฝั่งอย่างไม่ปราณีเลยครับ มันกลืนทั้งถนนและรถยนต์ที่จอดอยู่หายไปในพริบตา ภาพที่เราเห็นอยู่นี้อาจดูเหมือนฉากในหนังภัยพิบัติ แต่สำหรับเขาแล้วมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตานั่นเอง
Лавина большая, очень большая. Елки-палки. О, блин, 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 на сковородке народ! Ай-яй-яй! Блин, мимо бы прошла. Короче, и там еще народ. Сейчас пылевая лавина до нас еще дойдет. Ну все, выжидаем теперь.
เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากได้ยินเสียงดังครื้นกำแพงหิมะก็ไหลทะลักลงมาตามไหล่เขาอย่างรวดเร็ว โชคดีมากครับ ที่หมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงมีแนวป้องกันขนาดใหญ่ คอยรับเอาไว้ ไม่เช่นนั้นชุมชนทั้งหมดอาจถูกกลืนหายไป หิมะที่ดูนุ่มนวลและสวยงาม แท้จริงแล้วมันคือมวลน้ำหนักหลายพันตันที่พร้อมจะทำลายทุกอย่าง พายุหมุนลูกนี้ก่อตัวขึ้นห่างจากเมืองซานตาครูซเพียงไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้น ไม่มีการเตือนล่วงหน้า ไม่ปรากฏสัญญาณใด ๆ ให้เห็นมาก่อนเลย เราได้ยินเสียงลมดังราวกับเครื่องยนต์เจ็ตขนาดใหญ่กำลังทำงาน ฟ้าเปลี่ยนสีเป็นสีเทาเข้มอย่างรวดเร็ว และในชั่วพริบตา ถนนทั้งสายก็อันตรธานหายไปในความมืดมิดเลยครับ ความรุนแรงความพัดกระหน่ำเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งในมหาสมุทรอินเดีย มีความรุนแรงกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากที่พายุผ่านไปแล้ว บ้านเรือนหลายหลังก็หายไปจากแผนที่เลยครับ ผู้คนที่รอดชีวิตคลานออกมาจากซากปรักหักพัง พร้อมกับคำพูดประโยคเดียวกันว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปจริง ๆ ลองจินตนาการดูนะครับ ลูกเห็บขนาดเท่าลูกส้มร่วงลงมาจากฟ้าอย่างบ้าคลั่ง หนึ่งในรถที่โดนความเสียหายคือ Lamborghini คันหรูที่เจ้าของเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเลยครับ กระจกแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่เจ้าของกลับบอกว่าเขาโชคดีมากๆแล้ว เพราะอย่างน้อยชีวิตก็ยังอยู่รอดปลอดภัย
Alert kamo kay naglupok naman ang bulkan.
ภูเขาไฟลูกที่สงบนิ่งมานานหลายปี ตอนนี้มันเริ่มปะทุขึ้นอีกครั้งแล้วครับ เสียงระเบิดที่ดังมาจากใต้ดิน สะท้อนก้องไปทั่วทั้งหุบเขา ก่อนที่เสาเถ้าสีเทาขนาดใหญ่ จะพุ่งสูงขึ้นไปบนฟ้ากว่าหลายกิโลเมตร และในไม่กี่วันหลังจากนั้น ก็เกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กตามมาอีกถึง 6 ครั้งในพื้นที่เดียวกัน นี่คือการย้ำเตือนที่หนักแน่นว่า โลกใต้เท้าที่เรายืนอยู่นั้นยังไม่ได้หลับไหลอย่างแท้จริงเลย
Alert kamo kay naglupok naman ang bulkan. Oh mga guys, ari naman guys, naglupok naman ang amon nga bulkan guys.
ค่ำคืนที่ควรจะเงียบสงบ จู่ๆก็ถูกฉีกขาดด้วยแสงสีฟ้าที่สว่างวาบ ฟ้าผ่าขนาดมหึมาตกลงตรงยอดหอคอยนาฬิกาอับบราสอัลเบ กลางนครเมกกะเลยครับ ภาพที่เราเห็นนี้มันทั้งน่ากลัวและงดงามในเวลาเดียวกันอย่างบอกไม่ถูก เหมือนโลกกำลังหายใจเข้าออกอย่างรุนแรงใส่เรานั่นเอง ลองดูภาพนี้นะครับ คลื่นฝุ่นสีส้มขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้าหาเมืองนีอาเม่ด้วยความเร็วสูง ผู้คนต้องรีบปิดประตูหน้าต่างบ้าน และหลบเข้าไปในรถอย่างโกลาหล ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม จนแทบจะมองไม่เห็นทางเลย พายุทรายกินเวลานานหลายชั่วโมง ก่อนที่จะทิ้งไว้แค่เมืองที่กลายเป็นทะเลฝุ่นไปแล้วเท่านั้น
Turn your lights on too soon.
Ouais. C'est pour que nous voiture ne dérape pas.
แม้จะห่างจากซิลิคอนแวลลีย์มาเพียงครึ่งชั่วโมง แต่เมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งกลับถูกพายุหมุนขนาดใหญ่เข้าเล่นงานอย่างรุนแรง โดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเลยครับ ผลคืออาคารพังระเนระนาด ต้นไม้หักโค่น และรถยนต์หลายคันพลิกคว่ำอยู่กลางถนน ผู้คนในเหตุการณ์ต่างบอกว่ามันเหมือนกับโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนั่นเอง ลมที่รุนแรงพัดเอาโคลนและทรายเข้ามาจนเมืองทั้งเมืองมืดสนิทไปหมด เราเห็นเสาไฟฟ้าล้มระเนระนาด บ้านปลิวว่อน และหลังคาหายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ ไม่มีใครรู้ว่าพายุลูกนี้จะจบลงเมื่อไหร่ มีเพียงเสียงลมที่คำรามอยู่ตลอดเวลา ราวกับเป็นสัตว์ร้ายที่กำลังโกรธเกรี้ยว
Вы видели, что я сняла?
บางครั้งภัยธรรมชาติก็ไม่ได้มาพร้อมเสียงเตือนใด ๆ มันแค่เกิดขึ้นแล้วก็จากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงร่องรอยให้เราทุกคนต้องจดจำ แต่ในความโหดร้ายเหล่านั้น มันก็ทำให้เราได้ตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งว่า โลกใบนี้ยังมีพลังมหาศาลขนาดไหน และมนุษย์อย่างเรายังเล็กเกินกว่าที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้เลยครับ
Lava only drops 50 degrees from the volcano to here. It's still 2,000 degrees now. It's so
Oh, see, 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 that's get back, get back. Yeah. Hey, oh, see, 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 that's get back, get back. Yeah. Hey. Tutup pintu, tutup pintu, sir. Close pintu.
ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องเกิน 72 ชั่วโมง ทำให้แม่น้ำล้นตลิ่ง และไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านทั้งเมืองอย่างรวดเร็ว ถนนกลายเป็นคลองไปโดยปริยาย ส่วนบ้านเรือนก็กลายเป็นเหมือนเกาะที่อยู่กลางน้ำ ผู้คนต้องหันมาใช้เรือแทนรถยนต์กันเลยครับ และพวกเขาต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าที่จะสามารถฟื้นฟูชีวิตให้กลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง
Yeah.
กลุ่มนักปีนเขากำลังข้ามช่องเขาในวันที่อากาศดูแจ่มใสดี แต่จู่ๆหินขนาดเท่ารถยนต์หลายก้อนก็หล่นลงมาจากหน้าผาสูงชัน พวกเขาต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดสุดชีวิต ภายในไม่กี่วินาทีสุดท้ายก่อนที่หินจะถึงตัว ฟุตเทจนี้กลายเป็นภาพที่ย้ำเตือนเราเสมอว่า ภูเขาไม่เคยหยุดนิ่งอย่างที่เราคิดเลยครับ
Серега, закрой дверь. Ворота закрой.
กลางดึกคืนหนึ่ง เสียงระเบิดดังก้องทั่วเหมือง ก่อนก้อนหินมหึมาจะหล่นจากหน้าผา ฝุ่นควันพวยพุ่งขึ้นฟ้า และแรงสั่นสะเทือนทำให้พื้นดินสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหว ใครที่อยู่ใกล้จุดนั้นในคืนนั้นไม่มีวันลืม
Саш, закройте ворота.
มวลดินที่ผสมโคลนมีความสูงกว่าเมตร พัดเข้าใส่หมู่บ้านพร้อมกับกระแสน้ำอย่างรุนแรง บ้านทั้งหลังถูกกระแสน้ำยกขึ้น แล้วพาไหลไปเหมือนเป็นแค่ของเล่น เราได้ยินเสียงคนตะโกนว่ามันมาแล้ว ดังขึ้นก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะจมหายไป ภาพนี้แหละครับ คือคำเตือนสำคัญของเกาะภูเขาไฟ ที่ได้ชื่อว่าเปราะบางที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีดำอย่างรวดเร็ว พร้อมกับลมแรงที่ไม่มีใครตั้งตัวได้ทัน ทอร์นาโดลูกนี้กลืนถนนทั้งเส้นไปภายในเวลาไม่ถึงนาทีทำให้บ้านเรือนพังยับเยินไปหมด หลังเหตุการณ์นี้ ญี่ปุ่นต้องเร่งพัฒนาระบบเตือนภัยแบบใหม่โดยเฉพาะ เพื่อให้ตอบสนองต่อความเร็วของธรรมชาติในครั้งต่อไปได้ทันท่วงทีนั่นเองครับ
完全に来てる。
Aha. Ú, ezt nézd meg! Hó, ezt filmezem lefelé. Forgószél van a izébe, a parkolóba. Nem, nem. Fú, hallod.
ไม่ว่าภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นที่จุดไหนบนโลกใบนี้ มันล้วนแล้วแต่พูดภาษาเดียวกันทั้งสิ้นครับ ภาษาแห่งสมดุลที่มนุษย์เราพยายามจะลืมมันไป ไม่ว่าจะเป็นพายุ คลื่น หิมะ หรือไฟ ทั้งหมดนี้คือจังหวะการเต้นของโลกใบนี้ที่ยังไม่เคยหยุดหายใจ และเมื่อใดก็ตามที่เรามองเห็นความงามที่อยู่ในพลังนั้น แทนที่จะเป็นความกลัว เราถึงจะเริ่มเข้าใจว่าธรรมชาติไม่ได้กำลังต่อสู้กับเรา แต่มันเพียงแค่เตือนให้เราจำว่าเรานั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เล็กจิ๋วของมันเท่านั้นเองครับ